ครับมาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับวันนี้เรามาเปลี่ยนหารสชาตินะเปลี่ยนอาหารให้กับพี่โคกันนะครับนี่ครับวันนี้มาคนเดียวนะครับวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นคิวของลุงภูแมนะครับกับมา พ่อใหญ่ทองคูณนะครับอ่ะนี่ครับ มาดูหญ้ากัน นี่นะครับพ่อใหญ่ก็ชอบนะครับอ่าเคยนะมาตัดไปให้พ่อใหญ่กินเหมือนกันหญ้าแบบนี้ นี่ครับไม่ฉีดยานะครับนี่ตรงนี้เขาไม่ฉีดยา เป็นพื้นที่เขาปรับใหม่แล้วหญ้าขึ้นอ่าสวยมาก มาหญ้าแบบนี้กินดีนะครับช้างกินดีด้วยพ่อใหญ่ยิ่งชอบนะครับ แล้วก็เคี้ยวเคี้ยวง่ายนะครับเคี้ยวง่ายด้วยนะครับสำหรับนะช้างที่มีอายุนี่คุณยายเงินก็มานะคุณยายเงินจะมาเอาตรงนี้ประจำนะครับเพราะว่าคุณยายเงินอ่าเป็นช้างที่มีอายุนะครับ อ่าแล้วก็ฟันนะครับฟันไม่ค่อยดีด้วยนะครับนี่ควันนะของคุณยายเงินก็มาเอาตรงนี้ประจำนะครับนี่ หญ้าสวยนะครับกำลังสวยเลยนะครับ แต่ว่าจะไม่ยาวนะครับเราก็จะใช้เครื่องนะครับเครื่องตัดนี่เครื่องของพ่อใหญ่ก็มี นะเติมน้ำมันเครื่องน้ำมัน เครื่องตัดหญ้านะครับเรียบร้อย เวรกรรมเวรกรรมจริงๆเลย ออกมาถึงป่าหญ้าแล้ว เครื่องนะดันมาน็อกมาเสีย ไม่รู้ว่ากรรมเวรอะไรนะครับพอใกล้สิ้นสิ้นเดือนเข้ามานะครับก็ต้อง อ่าเป็นเรื่องเป็นราวจนได้นะครับนี่ ต้องใช้เกี่ยวนะครับ เอาก่อนพอให้ได้หญ้ากลับไปบ้างนะครับเดี๋ยวเขาจะ อ่าว่านะครับจะเยาะเย้ยได้ ดีนะที่มีอ่ามานะครับกัน อ่าสองคันนะครับเนี่ยจะเอานะครับยืมเครื่องของ คุณยายเงินนะครับตัดก่อนด้วยนะครับนี่เดี๋ยวคุณยายเงินตัดก่อนนะครับตัดเสร็จ ก็จะยืมเครื่องเขาตัดต่อนะครับตอนนี้ก็จะเกี่ยวนะครับเกี่ยวรอไปก่อนนะครับ สำหรับเครื่องของพ่อใหญ่นี้คงต้องจอดก่อนนะครับจอดก่อน เออนะครับเหนื่อย อะไรนะไม่รู้นะครับ อายนะก็ต้องพึ่งพาหาเครื่องตัดหญ้าของคุณยายเงิน นี่ก็ ดีนะครับที่ มาพร้อมกันพอดีนะครับคุณยายเงินก็มาเอาตรงนี้ด้วยพอดีนะครับได้ยืมเครื่องของ ยายเงินนะครับตัดสำหรับเครื่องนี้ ก็พักก่อนนะพักผ่อน นะครับพอใกล้สิ้นเดือนทีไรนะครับก็ เป็นเรื่องทุกที นี่นะครับก็ตัดไว้ พอประมาณนะครับพอประมาณนะครับก็อยากเอาไปเยอะกว่านี้แต่ใช้เครื่องของเขานะครับเดี๋ยว เกิดเสียหายขึ้นมานะครับ ก็กลับกลายนะครับแทนที่จะซ่อม เครื่องเดียวต้องซ่อมสองเครื่อง ครับนี่ ก็ตัดพอประมาณก่อนนะครับถ้า เกี่ยวก็คงจะได้ไม่เยอะใช้มือเกี่ยวนะครับนี่ก็ใช้มือเกี่ยวรอได้ประมาณเบรกสองเบรกนะครับสองหอบนะรอ ตัดไปพอประมาณก่อนนะครับถ้าเอาไปน้อยเกินไปเดี๋ยวเขาจะหัวเราะได้ ฝั่งนี้ด้วยนี่ เพราะว่าพวกเราตัดหญ้าแข่งกันนะครับตัดหญ้าแข่งกันถ้าได้ เอารถกระบะมาถ้าหากว่าวันไหนได้น้อยเขาจะ ล้อเอานะครับนี่ ว่าช้างเราต้องอิ่มต้องได้เยอะวันนี้ก็พอประมาณนะครับ ประมาณนะครับก็อยากเอาไปเยอะกว่านี้แต่ว่าใช้ เครื่องนะครับเครื่องของยืมเครื่องเขาตัดนะครับยืมเครื่องเขาตัดเดี๋ยวถ้าหากเกิดเสียหายของเขาขึ้นมาแทนที่จะซ่อมเฉพาะของเราต้องซ่อมมาให้เขาด้วยนี่ครับ เขียวๆเลย ในความโชคร้ายเราก็มี โชคดีแอบแฝงอยู่นะครับโชคดีก็คือโชคดีได้เครื่อง ของคุณยายเงินนะครับคุณยายเงินตัดนะครับนี่ไม่ต้องวิ่งรถกลับไป ปางแล้วก็ไปซ่อมเครื่องนะครับก็เสียเวลาด้วยแต่พอวันนี้ก็นะครับหญ้าเราได้เต็มคันเต็มรถเลยอันนี้ขนาด เบาๆนะครับกลัวเครื่อง ของเขาจะเสียด้วยนะ ตัดพอประมาณพอขึ้นจริงๆโอ้โหเต็มคันเต็มรถเหมือนกันครับนี่ เอาไปน้อยนะครับเดี๋ยว จะโดนเขา หัวเราะเอาครับเพราะว่า เราก็หาหญ้าแข่งกันครับเหมือนกับหาหญ้าแข่งกันครับที่นี่ใครได้น้อยเขาก็ จะมาโม้ให้ฟังนี่ อันนี้ เขาก็ หัวเราะไม่ได้แล้วนะมาคนเดียวเครื่องเสียด้วยนะครับได้หญ้าไปขนาดนี้ก็โอเคนะครับพ่อใหญ่นะพี่โคคงอร่อยเลยเปลี่ยนรสชาตินะเปลี่ยนรสชาติให้กับพี่โคกับพ่อใหญ่ แล้วนะครับเครื่องพังไม่ใช่อุปสรรค นี่นะครับก็ได้เครื่องของคุณยายเงินนะครับ ตัดมา นี่คุณยายเงินก็มาถึงนะครับอาบน้ำ เรียบร้อยพ่อใหญ่ยังไม่มานะครับปูนซับตุยนุ้ยก็ยังไม่มา นี่พี่โคก็มาอยู่ตรงนี้วันนี้เปลี่ยนหญ้าเปลี่ยนอาหารนะเปลี่ยนจากรสชาติเดิมเป็นรสชาติใหม่นี่ นี่ก็ได้หญ้าเช่นเดิมนะถึงแม้ว่ามีอุปสรรคนิดหน่อยในการหาหญ้าในเช้าวันนี้เราก็ได้หญ้ามาให้ ช้างนะ เหมือนเดิมครับนี่ เต็มคันเต็มรถหญ้าเขียวๆเลย สำหรับอาอาหาร วันก่อนก็ยังเหลือนะครับสำหรับหญ้าต้นกล้วยนี่คุณยายเงินก็มาถึงแล้ว ขอบพระคุณนะครับคุณยายเงินนะครับที่ ให้ใช้นะครับเครื่องตัดหญ้าด้วยนี่นะครับ สองอันเลยนะครับวันนี้เครื่องตัดหญ้าเรา สวัสดีครับมาดู พ่อใหญ่นะครับลงอาบน้ำสระกันนะครับในรอบมา หลายเดือนหลายปี น้ำไม่ไหลนะครับเราต้องใช้วิธีนะครับลงอาบน้ำในสระเอา ทั้งกินทั้งอาบน้ำในสระนี่เลย เย็นชื่นใจหรือเปล่าพ่อใหญ่ไม่เหมือนอยู่บ้านนะอยู่บ้านจะได้ลงทุกวันนะครับอาบน้ำสระทุกวัน ได้ผ่อนคลายด้วย อันนี้ลงพร้อมกันเลยสองเชือกนะลุงภูเมก็มานู่นนะสำหรับลุงภูเม อ่าครับอ่าอยากขึ้นแล้วล่ะพ่อใหญ่โอ้ ถอยหลังไปเร็วมากเลย เย็นชื่นใจ โอ้โหครับ ชื่นใจหรือเปล่าพ่อใหญ่ ไป ขึ้นมาแล้ว มาดูลุงภูเมกันทำอะไรโอ้ นอนแล้วนอนลงแล้วนอนลงแล้ว อืม มาดูลุงภูเมกัน นี่ลุงภูเมเอาต้นกล้วยเป็นต้นเลยนะครับลงมากินในน้ำด้วย อ่าพี่ควานจะไม่ยอมเปียกน้ำเลยนะพี่ควานดูดูดูเกาะเกาะ อันนี้ก็คือมา ความสามารถเฉพาะตัวของพี่ควานนะไม่ยอม <laughs> โดนน้ำ นี่ลุงภูเมก็นิ่งมากนะครับเป็นช้างที่แบบ ไม่เล่นนะครับลงน้ำยังไงนะครับให้อยู่แบบไหนก็อยู่แบบนั้นเลย ไม่มีการเวียงหัวซ้ายหัวเหมือนพี่โคกนะพี่โคกนี่แบบโอ้โห ไม่ให้เล่นก็จะเล่นนะครับเพราะว่าลงน้ำเย็นนะเหมือนช้างเด็กช้างหนุ่มนะครับโดนน้ำก็อยาก แบบมาว่ายเล่นนะพี่โคกไม่เหมือนลุงภูเม ลุงภูเมดูนะครับ ไปไปไป